สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องนะคะ และก็สวัสดีทักทายพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องสำหรับคนใหม่นะคะ ยังไงน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมารีวิวค่ะเพื่อนๆดูสิคะว่าน้องจะมารีวิวอะไรนะคะ ค่ะวันนี้น้องจะมารีวิว ไข่มดแดงให้ดูนะคะ น้องก็จินตนาการนะคะเพื่อนๆค่ะว่ามันต้อง กล่องใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะแกะให้ดูนะคะว่า มันจะยังใช้ได้ไหมนะคะ มันเป็น pre-order นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเสียหรือเปล่านะคะ แต่น้องก็ภาวนาให้มันไม่เสียนะคะ เขาก็บรรจุใส่ไอ้ กล่องกาแฟนะคะ มาให้นะคะ ดูค่ะ จริงๆไม่ใหญ่นะคะเนี่ย นิดเดียว โอ้ย แต่เขาก็ซีลอย่างดีนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่น้องก็ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยค่ะ รู้ไหมคะว่าเท่าไหร่คะ กระปุกนี้นะคะ คิดเป็นเงินไทยนะคะ อยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ 1,090 หรือเท่าไหร่น้องก็จำไม่ได้ แต่ว่ามันอยู่ที่ 295 โครนนะคะ ดูสิคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
อะไรคะ
ไข่มดแดงค่ะลูก ป๊าป๊าซื้อขนมอะไรมากิน
นี่ครับแม่เจ้ามัชเมลโล่
ไม่เอาค่ะลูกกินเลยค่ะ แต่มันออกเปรี้ยวๆอ่ะ โอเค
No.
แต่มันเปรี้ยวมากเลยนะคะ แต่น้องไม่รู้นะคะว่าเขาแช่อะไร ข้างในอะนะคะกว่าจะมาถึงสวีเดนอะนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ไม่มีอะไรมากค่ะ น้องแค่ว่าจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าอยู่ที่สวีเดนก็ได้กินไข่มดแดงนะคะ แต่ว่าเป็นไข่มดแดงที่สั่งมาจากเมืองไทยนะคะ มีคนที่สวีเดนนะคะ เขาขายนะคะ ดูสิคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ